พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณมูยีวาเบนราฟ โอลายา เขตเมืองหลวงอาบูจาไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่องจดหมายถึงพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 9 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ คุณมูยิวาเบนราฟ โอลายา เป็นพยานว่า
เมื่อผมยังเป็นวัยรุ่น คุณพ่อของผมเสียชีวิต การสอบเข้ามหาวิทยาลัยของผมไม่ประสบผลสำเร็จเลย และผมแทบไม่มีอาหารที่จะรับประทาน ผมรู้สึกอึดอัด และพยายามที่จะอธิษฐาน ดังนั้น ผมจึงเขียนจดหมายถึงพระเจ้า เพื่อขอให้พระบิดาบนสวรรค์ช่วยแบ่งเบาปัญหาที่เกิดขึ้น ผมอ่านจดหมายเขียนขึ้น 2-3 ครั้ง จากนั้นเก็บจดหมายเข้าซอง และผมก็ลืมจดหมายนั้นไปสนิท สำหรับผม เรื่องที่ทำลงไปนั้นกลายเป็นเรื่องไร้สาระ และไม่ฉลาดเลย และผมก็ไม่แน่ใจว่า พระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของผมหรือไม่ หลายปีต่อมา ผมพบจดหมายนั้น และผมรู้ว่า พระเจ้าทรงรับรู้ถึงความโศกเศร้าในใจของผมมาโดยตลอด เมื่อผมมองย้อนกลับไป ผมเห็นแผนการของพระเจ้าที่ทรงสถิตในชีวิตของผม บางครั้ง เรารู้สึกพ่ายแพ้ต่อสถานการณ์ของเรา จนเราพยายามบอกกับพระเจ้าว่าเรารู้สึกอย่างไร ไม่ว่าเราจะเขียน บ่น หรือร้องไห้ต่อพระพักตร์พระเจ้า พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรา สิ่งที่เราต้องทำคือมอบภาระของเราไว้กับพระเจ้า และปล่อยให้ปัญหาอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เมื่อเรากังวลอย่างต่อเนื่อง หลังจากมอบปัญหาให้กับพระเจ้าแล้ว เราก็รับภาระของเรากลับคืนมา สิ่งสำคัญคือ เราต้องวางใจพระเจ้า โดยให้พระองค์จัดการกับสถานการณ์ของเรา ในเวลาและวิถีทางของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะแสวงหาหนทางที่จะเทใจของข้าพเจ้าลงแด่พระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังสมัครเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงสดับฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพงค์ทั้งหลาย ผู้ซึ่งกำลังอ่อนล้า และต้องการความช่วยเหลือ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ